มันจะ ปังขนาดนั้นนะ
Another lazy afternoon.
ลูกรักตัวใหม่ของจ้ายเลยค่ะ สูงที่สุด
Clouds covered in gray.
ในโลกรู้สึกว่าผิวเราดีอยู่แล้วด้วย
Third
เจ้าน้อง Kara Skin เสียงฟ้าคือร้องหนักมาก
coffee of the day.
รสชาติแบบอร่อยมากธรรมชาติไม่ได้ก็คืออายไลเนอร์นะคะ
Almost fell asleep consumed
ต้องปังต้องยาว
yawn at the display. Third meeting of the day. But I can hear raindrops tap dancing on the roof.
Hi my daisies, welcome back to jailamer Channel นะคะ วันนี้นะคะจ้ายจะมาอัปเดต everyday makeup look ที่จ้ายแต่งอยู่ช่วงนี้ ซึ่งโทนในแต่ละวันเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตาม outfit ที่จ้ายใส่ จะเป็นโทนส้มน้ำตาลชมพูประมาณนี้นะคะ จะเป็นลุคที่ค่อนข้าง natural and light เน้นแบบงานผิว clean clean นะคะ จะไม่ได้แต่งหน้าหนัก ที่ผ่านมาเป็นเดือนกว่าๆเนี่ยคือทั้ง cushion แล้วก็รองพื้นใน everyday แล้วจ้ายแบบไม่ได้ใช้เลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงเนี้ยแบบผิวแบบดีมากๆ อยากจะบอกว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่จ้ายรู้สึกว่ารักผิวตัวเองมากที่สุดในรอบปี คือรู้สึกว่าหน้าสดตัวเองอะคือดูสดใสดู bright แล้วก็แบบผิวแข็งแรงนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องผิวผดผื่นอะไรขึ้นเท่าไหร่ แล้วเมื่อผิวเราปังแล้วหน้าสดเราดีเนี่ย การแต่งหน้าของเราก็ทั้งง่ายเร็วแล้วก็สวยมากค่ะ วันนี้จ้ายก็เลยอยากจะมาแนะนำสกินแคร์นะคะ ตัวช่วยหลักๆ ที่จ้ายใช้ดูแลผิวอยู่ช่วงนี้ เรียกว่าเป็นลูกรักตัวใหม่ของจ้ายเลยค่ะ น้องก็คือ karaskin Absolute White นะคะ เป็นเซรั่มเพื่อผิวกระจ่างใสจากแบรนด์ karaskin ค่ะ วันนี้นะคะเขามีวิตามินซีเข้มข้นที่สกัดจากผล Kakadu plum เขาเป็นพืชเขตร้อนในท้องถิ่นของออสเตรเลียนะคะ แล้วก็เป็น superfruit ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดในโลก สูงกว่าส้ม 100 เท่าค่ะทุกคน ซึ่งคุณสมบัติของผล Kakadu plum นะคะ ก็คือช่วยปรับให้สีผิวของเราเนี่ยสม่ำเสมอ กระจ่างใส ลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็รอยดำรอยแดง แล้วก็ยังช่วยปกป้องผิวของเราเนี่ยจากแสงแดดค่ะ โดยเจ้าตัว karaskin Absolute White เขาเคลมว่าเป็นเซรั่มที่ช่วยปรับให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใส ลดเลือนพวกรอยสิวฝ้าแดดฝังลึก แล้วก็จุดด่างดำเนี่ยดูจางลงภายใน 14 วันค่ะ แถมช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ช่วยผิวของเราเนี่ยดูเรียบเนียนแล้วก็เต่งตึง แถมยังมีสารสกัดจากต่างประเทศอีกถึง 10 ชนิดนะคะ ที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดู bright ดูกระจ่างใสมากขึ้น มันจะปังขนาดนั้นนะ ด้วยความที่มันฟังดูดีมากแล้วรีวิวของเขาเนี่ยก็แน่นนะคะ หลายๆคนบอกเลยว่าตัวนี้คือยืนหนึ่งแบบดีจริงๆ จ้ายก็เลยอยากจะมาทดสอบกับผิวตัวเองนะคะ ด้วยความที่จ้ายเป็นคนที่ผิวแห้งและแพ้ง่ายมาก อยากรู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง จ้ายก็เลยลองทำ 14 day challenge นะคะ เก็บภาพที่ตัวเองเนี่ยลองใช้เองจริงๆ เป็นเวลา 2 อาทิตย์เต็มๆ อันนี้จ้ายขอรีวิวให้ดูแบบตรงไปตรงมาเลยละกัน เพราะว่ามันก็มีภาพมาประกอบให้ทุกคนเห็นด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง
หลังล้างหน้าเสร็จนะคะจ้ายก็จะใช้ตัว karaskin เนี่ยประมาณ 1-2 ปั๊มทาทั่วใบหน้าเลย แล้วก็จะทำการนวดแล้วก็ตบเบาๆ เพื่อ make sure ว่าเนื้อเซรั่มเนี่ยเขาจะซึมเข้าสู่ผิวจริงๆตัวนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของ
ตัว
Product นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยเช้าเนี่ยจ้ายก็จะใช้ร่วมกับครีมกันแดด
ตอน
และในวันที่ต้องการการบำรุงเป็นพิเศษวันที่จ้ายรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยมันแห้งมากๆจ้ายก็จะทาซ้ำประมาณ
ในวัน
2 รอบนะคะทาตอนกลางคืนเนี่ยเซรั่มก็จะช่วยบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูผิวตื่นมาเนี่ยคือจะรู้สึกเลยว่าหน้ามันขาวกระจ่างใสขึ้น
ค่ะ ตื่น
ซึ่งจ้ายรู้สึกเลยนะว่าหน้าดีขึ้นตั้งแต่วันแรกที่ใช้ ตื่นมารู้สึกเลยว่าผิวมัน plump มันดูมีน้ำมีนวลดูสดใส ผิวมันมีความอิ่มน้ำมีความ glow แบบธรรมชาตินะคะ คือแบบประทับใจมากจริงๆ อีกอย่างคือ packaging เขาดีมาก คือตัวขวดเนี่ยมันเป็นขวดแก้วที่มีน้ำหนักพอสมควร แล้วก็มีความหนา คือมันเป็นสิ่งที่น่ารักแต่ด้วย packaging ของเขามันทำให้มันดูแพงมาก เขามีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ เป็นกลิ่นหอมที่แบบให้ความรู้สึกสะอาด เหมือนเวลาเราไปสปาหรือว่าเราไปนอนโรงแรมแพงๆ มันเป็นกลิ่นหวานที่ไม่เลี่ยน เบาๆ เย็นๆ แล้วก็ให้ความรู้สึกสะอาดนะคะ เนื้อสัมผัสเนี่ยเซรั่มเป็นเนื้อใสเข้มข้นแต่บางเบา ซึมไวแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะคือให้ความรู้สึกชุ่มชื้น แล้วก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยอิ่มน้ำ เวลาที่เขาซึมเข้าผิวไปแล้ว มันไม่เหนียวเหนอะหนะเลย มันให้ความแบบสบายผิวหน้ามากๆนะคะ อย่างที่จ้ายบอกไปนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีสารสกัดจากต่างประเทศอีก 10 กว่าชนิดเลย ที่มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ผิวกระจ่างใสยิ่งขึ้น ก็อย่างเช่น GOVC นะคะ เป็นอนุพันธ์ของวิตามินซีที่มีความเสถียรสูง ตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่น X50 Pure White นะคะ ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด The Cosmetic Drone ช่วยรักษาคุณค่าสาระสำคัญไม่ให้สลายก่อนถึงเซลล์ เป้าหมายเนี่ยก็คือทำให้ลดเม็ดสีเมลานินได้ตรงจุด Giga White ที่ได้รับตรารับรองสารสกัดออร์แกนิก France Ecocert Hyaluronic Acid ด้วยตัวนี้ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิว แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยนุ่มแล้วก็เต่งตึงนะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันที่ 14 พอดี ก็ใช้มาเป็นเวลา 2 อาทิตย์เต็มนะคะ ส่วนตัวประทับใจมากนะ คือรู้สึกว่าผิวหน้าดีขึ้น แล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้น ส่วนตัวจะไม่ได้มีพวกรอยสิวฝ้าจุดด่างดำอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจะมีรอยสิวอยู่ที่บริเวณคางนะคะ ซึ่งใช้มา 14 วันเนี่ย 2 อาทิตย์ก็คือรอยคือจางแบบหายแทบหมดแล้วนะคะ ต้องมาดูใกล้ๆเลยเอาจริงๆก็คือรู้สึกว่าขาวขึ้นตั้งแต่วันแรกที่ใช้นะคะ คือจ้ายทาตอนกลางคืนใช่ไหมแล้วก็ตื่นเช้ามารู้สึกว่าแบบอุ๊ยหน้ามันมีความ plump มันมีความรู้สึกว่าหน้า bright หน้าตาดูสดใส ซึ่งจริงแบรนด์เนี่ยเขามีการยืนยันจากผู้ใช้จริงอยู่แล้ว 76% เนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ 86% เนี่ยพวกฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำดูจางลงภายใน 14 วัน แล้วก็ 91% เนี่ยรู้สึกเลยนะคะว่าผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้น ซึ่งตอนแรกอะจ้ายก็แอบกังวลว่าหน้ามันจะบางหรือเปล่าในความที่แบบเฮ้ยคืนเดียวแล้วมันจะตื่นเช้ามาเห็นผลเลยหรอ แต่ที่ใช้มาครบ 14 วันรู้สึกว่าผิวแข็งแรงอิ่มฟูมากๆ แล้วก็ไม่ได้มีอาการแพ้หรือว่าระคายเคืองอะไรเลย เขาได้รับการทดสอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณมาแล้วนะคะ ว่าอ่อนโยนต่อผิว ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองหรือว่าแพ้ แล้วก็เป็น 10 Freeze ด้วยไม่มีพวกสารประหลอดตะกั่วพาราเบน สารแต่งสีหรือว่าซิลิโคนนะคะ แถมเจ้าตัวน้อง karaskin Absolute White นะคะ ยังได้รับรางวัล Best Star Rapid Brightening Serum จาก Elle Beauty Star Award ในปี 2022 ด้วย เป็นเซรั่มบำรุงเข้มข้นนะคะ ที่ช่วยยับยั้งการเกิดของพวกกระฝ้าแล้วก็จุดด่างดำต่างๆ แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้นอย่างอ่อนโยนค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้จ้ายก็เตรียมผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยเจ้าน้อง karaskin Absolute White ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะเสียงฟ้าคือร้องหนักมาก หวังว่าจะไม่เข้าไปในกล้องนะคะ ก็สำหรับ everyday makeup วันนี้นะคะจ้ายก็จะไม่ได้เน้นลงพวกรองพื้นอะไรทางนั้นเลยนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าผิวเราดีอยู่แล้วอะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะจ้ายก็จะลงเป็นแค่ตัว tone up นะคะ นี้ก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมันดูแบบสม่ำเสมอมากขึ้น แต่ว่ามันก็จะบางเบามากๆนะคะจ้ายอยากจะเน้นแค่ให้ผิวเรามันดูแบบ เบลอๆนิดๆก็พอแล้วนะคะ แล้วก็จะใช้นิ้ว tap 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 เข้าไปนะคะ ให้เนื้อเนี่ยมันซึมนิดหนึ่ง ช่วง everyday look ของจ้ายเนี่ยจ้ายก็จะพยายามเน้นทุกอย่างให้เป็นเนื้อน้ำให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าจ้ายรู้สึกว่ามันแต่งง่ายแต่งเร็วแล้วก็ดูธรรมชาติดี จากนั้นนะคะก็จะมาลงคอนซีลเลอร์ปิดใต้ตาหน่อยเพราะว่า ใต้ตาก็คือดำมากเอาจริงถ้าจ้ายไม่มีเรื่องตาดำนะ หน้าสดตอนนี้คือแบบ แต่ ความตาดำของเราก็ทำให้หน้าสดของเรามันไปได้ไม่สุดนะคะ เอาจริงนะทุกคนจ้ายกำลังคิดว่า อยากที่จะซื้อพวกแบบไฟ studio light box ดีไหม คือตอนนี้จ้ายมีแค่ตัวไฟ TikTok อะไฟวง <laughs> ซึ่งคือจ้ายก็รู้สึกว่าบางทีแสงมันก็แบบแอบ harsh ไปนิดนึงนะคะแต่ด้วยความที่ห้องจ้ายที่เนี่ยมันเล็กมากจ้ายก็แบบมันไม่มีที่จะวางไม่มีที่จะเก็บทุกคน สภาพอากาศมันเป็นแบบนี้จ้ายก็รู้สึกแย่นะ เพราะว่าแสงมันไม่สวย คนดูก็จะรู้สึกไม่ enjoy เท่าที่ควรนะคะ จากนั้นนะคะจ้ายก็จะลงมาเป็น liquid blush ค่ะ สีนี้คือแบบน่ารักมาก คือรู้สึกว่า มันเป็นสีที่แบบธรรมชาติมากๆนะคะจ้ายจะลงบริเวณแบบโหนกแก้มนิดนึงนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ blend ขึ้นไปสูงมาก ก็เอาแบบ เน้นเป็นช่วงนี้อยากให้มันมีความแบบยังธรรมชาติอยู่นะคะ ต่อมานะคะจ้ายก็จะมาลง eye shadow วันนี้จ้ายใช้เป็นของ Romand นะคะ มันก็จะเป็นโทน matte ที่แบบดู soft ๆเป็นโทนแบบชมพูน้ำตาลตุ่นๆนะคะ สีโทนอย่างเงี้ยแต่งได้ง่ายมาก แล้วก็เหมาะกับที่จะเป็นแบบ everyday look นะคะ ก็เดี๋ยวจ้ายจะลงสีนี้นะคะ เป็น base อู้สีสวย สีมันจะแบบนัวๆดูธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวตรงใต้ตาเนี่ยจ้ายจะขอลงแป้งนิดนึงนะคะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวอายไลเนอร์มันจะเลอะจากนั้นนะคะก็จะลงเป็นสีน้ำตาลอันนี้มันจะเป็นสีแบบ feel เหมือนโอวัลตินนิดนึงนะคะ อันนี้จ้ายก็จะลงบริเวณหางตานะคะ ให้มันดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็บริเวณหัวตานิดนึงนะคะ มันจะทำให้ตาเราเนี่ยมันดูลึกขึ้นเนาะ เพราะว่าจ้ายเป็นคนแบบตาแบบหมวยทุกคนมันก็จะตามันจะดูแบนๆนะคะ แต่อย่างเดียวที่จะยอมให้แบบธรรมชาติไม่ได้ก็คืออายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์เราจะต้องปังต้องยาว <laughs> วันนี้ก็จะไม่ได้เน้นให้มันแบบชี้ขึ้นเท่าไหร่นะคะ จะลากออกไปให้มัน เหมือนแค่ extend หางตาของเราเฉยๆ เพื่อให้แบบตามันดูยาวขึ้น ใช้เป็นของ Romand เหมือนกันนะคะ เอาซื้อมาลองเพราะว่าเห็นว่าหัวมันเล็กดี ใจชอบดินสอเขียนคิ้วที่หัวมันเล็กๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามัน control ง่าย นี่ต้องดัดขนตาให้มันแบบจึ้งนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่เหลือของหน้าเรามันจะดูclean ๆเนาะ แล้วก็อยากจะได้แบบดวงตาที่มันค่อนข้างพุ่งนิดนึง มาสคาร่านะคะ my favorite mascara ever ก็คือแบรนด์นี้นะคะ ของ Mute เป็นมาสคาร่าของเกาหลีความจริงว่าย่ารู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันกันน้ำไม่หลุดไม่ไหลอะเกาหลีคือยืนหนึ่งอะอันนี้ก็คือ Can Make นะคะ Mix Eyebrow Palette จริงๆ แล้วมันไว้สำหรับเขียนคิ้ว แต่ว่าจ้ายก็เอามาไว้ใช้สำหรับการเหลาดั้งนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นสีที่ดูธรรมชาติมากเลยอะลิปนะคะจ้ายก็จะใช้เป็น Juicy Lasting Tint สีเบอร์ 23 Nucadamia นะคะ มันจะเป็นสีที่เหมือนสีปากอะเดี๋ยวทุกคนดูนะ ดูดิ เหมือนสีปากนะ ใดๆก็คือรสชาติแบบอร่อยมาก มันมีความแบบนมสตรอเบอรี่ บรอนซ์หน้านิดนึงเพื่อให้ผิวของเราเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้นนะคะ makeup ลุควันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
Another lazy afternoon. The clouds covered in gray. Third coffee of the day. Almost fell asleep on Zoom. I yawn at
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ everyday look ของจ้ายง่ายเร็วแล้วก็ใช้อุปกรณ์น้อยมากๆนะคะ ที่สำคัญเนี่ยผิวสวยมาก อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าผิวเราดีเนี่ยก็มีชัยไปกว่าครึ่งค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากลองใช้ karaskin Absolute White ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษจากราคาปกติขวดละ
ด้วย
1,380 บาท เหลือเพียงขวดละ 690 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถสั่งซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายหรือว่าร้านบิวตี้ทั่วประเทศนะคะ หรือว่าช่องทางที่จ้ายขึ้นไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าสนใจอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะ search เข้าไปใน Google ได้เลยว่าเซรั่มคาร่าแล้วก็สามารถที่จะติดตามชมคลิปนะคะ เคล็ดลับการดูแลผิวจากช่อง YouTube Karaskin Official ได้เลยค่ะ And that's a wrap guys ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย
Another lazy afternoon. The clouds covered in gray. Third coffee of the day.